สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โซเชียลแตกเจนนี่ลั่นประโยคเด็ด กลางคอมเมนต์สุดท้าย BLACKPINK ทำแฟนๆน้ำตาร่วง จบลงไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ต BORN Pink ครั้งสุดท้ายของสี่สาว BLACKPINK ท่ามกลางกระแสข่าว ความคลุมเครือของประเด็นเรื่องสัญญากับ YG ต้นสังกัด ซึ่งช่วงสุดท้ายของโชว์นี้สี่สาวจีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ก็ได้มีการพูดคุยและขอบอกขอบใจแฟนๆ ชาวบลิงค์แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือคำพูดของเจนนี่ ที่ตลอด 2 วันในคอนเสิร์ตเจนนี่มีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัด ได้พูดกับแฟนๆ ทั่วโลก แทน member ว่า BLACKPINK จะยังคงทำงานหนักต่อไป และมีโชว์ที่ดู cool มากขึ้น ในอนาคต ซึ่งคำพูดของเจนนี่ก็ทำเอาแฟนๆ น้ำตาแตก ด้วยความซึ้งและถูกยกมาตีความกันใหญ่ว่า หรือจะสื่อถึงสี่สาว BLACKPINK จะยังคงอยู่ด้วยกันต่อไป แต่เป็นไปในทิศทางไหน เช่น ใช้ชื่อ BLACKPINK แต่ต่างคนต่างแยกไปเติบโต มีรวมตัวกันบ้างนานๆ ครั้ง ให้แฟนๆ ได้คิดถึง หรืออยู่กับ YG ในฐานะ BLACKPINK ต่อไปครบทุกคน ซึ่งบทสรุปสุดท้ายคงต้องรอติดตามชมกันต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ